ถ้าผมเปรียบเทียบหน้ายาวกับหน้าสั้นนะครับ หน้าสั้นออกกว่าครับ เพราะหน้ายาวเนี่ยมันทำให้หน้ามันตายครับ หน้ายางมันตายนะ ถ้าเปิดยาวๆเนี่ย เปิดยาวๆสมมติว่าน้ำยางออกปุ๊บมันจะขาดตรงกลางหรือตรงไหนสักที่หนึ่งหน้ายาวเนี่ย หน้ายาวในช่วงแรกมันก็ออกดีนะหลังๆเนี่ยคือไม่ออกแล้ว มันจะทำให้หน้ามันตายยางมันเริ่มลด หน้าสั้นๆเนี่ยคือ หน้ามันสั้นไงเผื่อหน้ามันสั้นเนี่ยมันรักษาหน้ามันง่ายอ่ะมันสั้นไง แต่มันก็ออกดีด้วยอายุนานครับ แล้วมีคนถามว่า251เนี่ยเป็นต้นที่ต้องอะไรรักษายากอะไรไม่ยากครับ ถ้ากรีดแบบ อย่าให้มัน ต้อง กรีดอย่าให้โดนแกนมัน กรีดอย่าให้โดนแกนนะ มันก็เหมือนต้นยางทั่วไปแหละ แต่ถ้าความอึดก็สู้600ไม่ได้ครับ แต่ ถ้ากรีดธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันก็ออกมากครับ มันไม่ตายครับ ถ้าต้นที่ตาย600 600มันก็ตายครับ อันนี้หน้าสั้นๆเอง มันออกมากเลยครับ